ปูทอดกรอบ ผสมสมุนไพร
มีจานอยู่
มี
โอ
จาน้ ปูแท้นะ
ใช่มันปูเป็นตัวตัวเลย
ไม่ ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากิน ปูกรอบหรือปูทอดกรอบผสมสมุนไพรกันนะ
นี่ปูทอดกรอบ ผสมสมุนไพร
ใช
ใช่
่ นี่
เหมือนปูจริงก็ปูแท้ปูแท้ป่ะ
เขาบอกเป็นปูแท้ๆเลย
ปู
ใช่
ปูเป็นตัวตัว
แท้ป่ะ
100%
เลย
นะลองดูดิปูแท้ป่ะ
100%
ใช่แกะเลย แกะได้ไหม
เดี๋ยวค่อยๆแกะ
ค่อยแกะลูก
ฉีกไหม
ฉีกไม่ได้
เดี๋ยวกระเด็นนะ
ฉีกได้ไหมได้
อย่าให้กระเด็น
เฮ้ย
อ๋อ
นะ
ได้แล้ว
ได้ อืม
จะกินเลยแล้ว
อืม
เป็นปูแท
อืม้กลิ่นหอม
หอมไหม แล้วค่อยเทแล้วยัง มันจะมีกล่องข้างใน
เขามีจานอยู่
มี
โอ
จาน
้
ปูแท้นี่
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ได้กี่ตัวเนี่ย ข้างใน
เขา
อืม
มีป่ะ
มีใบอันนี้มาให้ด้วย
ข้างในไม่มีแล้ว
นี่ใบมะกรูด ข้างในไม่มีละใบมะกรูด
ใบมะกรูดกิน่ได้เปล่า
ใช
มีกี่ตัวลองนับดิ
ลองนับดิมี
หนึ่ง
หนึ่งตัว
สอง สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า หกตัว
หกแล้วก็
แล้วก็เป็นขาป
ขา
เป็นูขาปู
ใช่
หกตัว
ใช่หกตัว
สองตัวเนี้ยตัวใหญ่มาก
ปูแท้นะ
ใช่มันปูเป็นตัวตัวเลย
ไม่ ไม่ใช่แบบแป้ง
เนี่ยเป็นปูเลยใช่
ปูแท้นะดูดิ
มันกรอบ
กรอบเนาะ
อันนี้ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้ปูแท้ห่อเท่าไหร่นะแม่จำได้ปะ
จำไม่ได้แล้ว
หอม
20 30 บาทมั้ง
30 บาทอ๋อใช่ใช่ใช่30 บาท
ประมาณ30 บาทได้มั้ง
ใช่
ได้
ก็
29 30นี่แหละ
ใช่ในราคาประมาณนี้
ไหนลองดูข้างในไส้ของมันหน่อย
อุ้ย
อุ้ยแตกกระจาย
29 30 นี่
นี่ไง
อุ้ยมีไข่ปู
แน่นี่ใครวะแต่เป็นปูแท้
มี เหมือน
อืม
ใน
เป็นมันด้วย อืม
อ๋อใช่มีมันปู
รสชาติอร่อย มันมีรสเผ็ดนิดหน่อย
มีมันปูด้วยนะเห็นเหลืองๆไหม
มีมัน
มัน
กลิ่น
ปูแท้แน่นอนใช่ไหม
มี
ปูแท้แน่นอนหอม
รสชาติมันออกหวานหวานมีรสเผ็ดนิดนึงแล้วก็หาย แล้วก็
หวานหวานเผ็ดนิดนึงหอมตะหอมใบมะกรูด
ใช่
มันไม่กวนหอมสมุนไพร
มัน เหมือนไม่มีรสเค็มนะ
อืม
ไม่มีเหมือนไม่มีรสเค็ม
ปูแท้นะ
ใช่ปูแท้
ค่ะ
ปูแท้ทอดกรอบ
เลย อืม
ห่อละ
อืมอร่อย
ประมาณ29 30นี่แหละ
ใช่
ประมาณจำไม่ได้
ไม่เผ็ดมากนะ มันไม่ค่อยเผ็ดมาก
นี่ครับพี่ทอดกรอบ
นี่อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
ดูนี่ตัวเล็กตัวใหญ่ดูดิ โอ้โห
โอ้โห นี่
นี่ปูแท้
ปูแท้ๆเลยมี นี่
ลูกทรงปูเลย
โอ้โห เป็นตรงปูเลยนี่
นี่ นี่ไข่มีไข่ด้วย
มีไข่มีอันนี้ตัวผู้เป็นมันปู
เอามันปู
ใช่
เอามันปูซิ่งเลย
อันนี้เป็นตัวผู้
บางตัวน่าจะเป็นตัวเมียแหละ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ว่าดูตรงนี้ได้
อืมใช่ใช่
ดูตรงนี้ถ้าตัวผู้จะเป็นเรียวๆถ้าเป็นตัวเมียเขาจะกว้าง
อืม เต็ม กว้างเนาะ
โอ้
เอ๊
ความรู้ใหม่
ในปูแท้ทอด
ใช่ เป็นปูแท้ทอดทั้งตัว
ทอด
อร่อย
เลย
สมุนไพร
ใช่
อืมนี่น่ากินอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย